เนี่ยนะ ไปกันมา
ซันจิ ซันจิลูก ระวัง บีบี้ไม่ต้องไปเลยบีบี้ไม่เร็วพอบีบี้ ซันจิเสียงตาย งูไม่มีพิษเหรอ
ไม่มี
ซันจิอ่ะเป็นห่วงมันน่ะ เอ้ยแต่มันไวนะว่าซันจิดู งูบ้าแล้วไม่เลื้อยไปไหนเลย งูสิงเหรอ งูก็เสียงหมาด้วยเหรอ เอาแล้ว แล้วงูแม่งก็ไม่ฉกด้วยนะเว้ย
อะไรที่ก่อนเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย ซันจิ หนูกลัวไหมลูก
เร็วแล้วนี่ ไปดู
ส่วนกลางไม่มีใครมาเลย
จิมา
ไปแกล้งมัน
ไป
ซันซันจิสนใจทุกอย่างอ่ะหอยทากก็ก็คือเล่นอ่ะ นั่นมันงูนะลูก งูตายหรือเปล่างูพิการหรือเปล่าไม่ไปไหนเลย
อยู่ในบ้าน
มันกลัวคนเหรอพี่บอยใช่ไหม ไปแล้ว
ด้วยด้วย
จิ ไป
มันไม่โดนอ่ะ พวกโยนให้วะที
ไม่
ให้บอสมาให้บอส
โอ้ยไวเลยไวมากแล้วนั่น เข้าบ้านคนอื่นเขานะรปภเมื่อไหร่จะมานี่ ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นกำแพงแล้ว
มันเลื้อยได้เหรอ เหมือนงูพวกงูป่าจิ้งจกอะเนาะ
มันก็ไม่ได้ไงเว้ย
ซันจิคือไม่
ไปสจีไล่ไป เออไล่ไปเลย
มันไม่ฉกซันจิด้วยเหรอ มันห้อยพระอะไร
เข้าบ้าน
เขาบ้านเขาพี่บอย บอกแล้วรปภก็ไม่มา พี่โบ๊ท ซันจิกินได้ไหม มาแล้วเปล่า ไม่ใช่ว่ะรถ
มีลบ
มันใหญ่มากเลยนะเรามาโป
มาซันจิเข้าบ้าน มึงอย่าไล่มาบ้านกูดิไล่ไปไหน
<laughs>